เอ๊ะ
咦，好厉害！
เออเก่งจังนะ
你怎么知道我在这里？
เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ที่นี่
这个地方只有我和爹爹知道，
มีเพียงข้ากับท่านพ่อเท่านั้นที่รู้จักสถานที่แห่งนี้
嘿嘿。偷偷告诉你，
ข้าจะบอกอะไรให้มีสหายคนหนึ่งช่วยรักษาโรคให้ข้า
有个帮我治病的好朋友就住在下面。
เขาอยู่ข้างล่างนั่น
唉，好久没来，
เด็กน้อย
也不知他自个儿的伤养好了没有。
แต่ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว ไม่รู้ว่าบาดแผลของเขาหายดีหรือยัง มาสิ
你也一起下来玩呀。
จงลงมาเล่นด้วยกันสิ รอซื้อกูปะเนี่ย มันมีเสียงคำรามด้วย
勾心见状，
ให้คนคอยเนรคุณกล้าตั้งฉายาพยัคฆ์แนวหน้า
还敢对虎先锋名号接着做那黄风鬼的手下？
สำยังเป็นลูกสมุนของปีศาจวายุเหลืองอีกงั้นเหรอ
兄弟又如何？老子早晚要报这个仇。
พี่น้องแล้วอย่างไร ข้าเร็วกว่า ข้าก็แก้แค้นอยู่ดี พยัคฆ์คลั่งว่ะ
那小孩的爹逃了，正愁没人送吃的来。
พ่อของเด็กนั่นหนีไป กำลังทุกข์ใจไม่ว่า คนมาส่งอาหาร กำลังทุกข์ใจว่าไม่มีคนมาส่งอาหาร เอาวะ โอ้โห เอาเลยเหรอ อุ้ย โอ้ ขอเติมก่อนละ โอ้ โอ้ย โอ้ย อ๋อ อืม อย่างนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งโอ้ย จะลงทุบหูแรง อืม โอ้ย โอ๊ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งเอ้ย นิดเดียวเอง อีกรอบน่าจะชนะ อะไรวะไอเด็กนั้นล่อซื้อ ลงมาเจอกันอะไรไม่รู้เนี่ย มาอีกรอบนึงน่าจะชนะอยู่ อุ้ยมันเกิดตรงนี้เลยวะ อ๋อมันมีนี่ไงมันมีให้ปักอยู่ เอ๊ะ อ่า มีก้นบ่อน้ำอยู่ในก้นบ่อน้ำนี่เอง
一心求死，如何成大事？
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ทัน อืม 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 โดนโดนนี่โดนนี่ นี่มันแรงมากท่านี้สุดยอด <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ยอะไรวะโอ้โหแรงมาก เสียมากเสียจังหวะ โอ้ย โหขนาดใช้กายา ยังไม่ได้เลย โอ้โห ผ่านลูกสมุนพอดีเจ้ากันแล้วกันนี่ยังยา